เย็นนี้มาให้อาหารปลานะครับหลังจากที่ผมเอาน้ำลงนะครับโคกหนองนาตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวมาให้อาหารปลาจะกินไหมครับ ครับ อากาศก็เย็นนี้แล้วครับวันนี้มาวัดพระธาตุพนม ช่วงนี้อากาศก็เลยเย็นลงนะครับ มีลมมีอะไรด้วย หวานนะครับ ปลาใหญ่ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยขึ้นมากินอาหารช่วงนี้ มีปลาเล็ก โอ้โหลมแรงครับเลย ปลาใหญ่ขึ้นกินอาหารครับ มีปลาใหญ่ขึ้นกินอาหารครับ ลมแรงมากเลยครับ ดูครับดูสภาพตอนเย็นๆครับตอนนี้6 โมงกว่าครับ ตอนเย็นตะวันกำลังจะตกดินนะครับลมก็พัดนะ พัดแรงเหมือนกันหนาวครับ หนาวมาก มาสู่บ่อปลาครับเมื่อกี้เห็นปลาขึ้นมากินอาหาร ปลาใหญ่ขึ้นมาครับน้ำหมุนเลย มาแอบดูต่อนะครับเพื่อนๆแอบดูต่อครับ มาเบิ่งว่าปลาใหญ่มันสิขึ้นมาอีกว่าเมื่อกี้นี่ขึ้นมานานนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับขึ้นมากินอาหารครับปลาตัวใหญ่ ปลาดุกขึ้นมาแล้วครับปลาดุก เห็นแต่หนวดนะครับ เนื่องจากมันมืดนะครับมันค่อนข้างจะมืดแล้ว นี่ครับ เอาครับปลาใหญ่ขึ้นแล้วครับ แสดงว่าฤดูมันจะเปลี่ยนไปจริงๆนะครับจะเป็นฤดูร้อนแล้ว ถ้าผลงานธาตุพนมเมื่อไหร่ก็หนาวก็จะค่อนข้างจะหมดแล้วครับ จะเป็นหมดหนาวหนาวเที่ยวสุดท้าย วันนี้ขึ้นกินดีมากเลยครับ อาหารเรื่อยๆนะครับ สงสัยมันจะออกจากการจำศีลแล้วครับดูครับดูปลาขึ้นกินเยอะนะครับวันนี้ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้สัก อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนี่ไม่ขึ้นยังเงียบ ตัวนี้ อย่างนี้ก็โอเคนะครับก่อนหน้านี้มันไม่กินเลยครับโอ้ดูบรรยากาศครับ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าครับสวยงามทีเดียว โอ้ยหนาวหนาวเพื่อนๆหนาวลมนะครับวันนี้ลมสังเกตนะครับดูสภาพต้นมะพร้าวผม ลมพัดแรงมากเลย ต้นไม้โอ้โหลมแรงครับ ใกล้วันมาฆบูชา น่าจะบ่มาเบิ่งแล้ว บ่ยากดอก น่าจะกินไปฮะ ดูลมแรงมากต้นกล้วยปลิวว่อนนะ หนาวส่งท้ายนะครับหนาวส่งท้าย กลับมาดูปลาเราดีกว่าครับ วันนี้ขึ้นมากินดีแล้วเกินกินอาหารดีแล้วเกินวันนี้ ปลาดุกตัวนี้ก็รอดอยู่นี่ครับริมฝั่ง ดู เนี่ยขึ้นมาพร้อมกันเลยป๊บ อาจจะเป็นปลาตะเพียนนะ เออ มีลูกชิ้นอยู่กับน้องอยู่สิต้มมาม่าดอก เดี๋ยวปุ้ม มืดแล้วครับ มืดลงแล้วพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเรียบร้อยครับตอนนี้ ก็ จะดูความสวยงามนะครับ ลองธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับเหมือนภาพวาดไล่สีแสงเงา สวยงามทีเดียว โอ้ยปลากินน่าตื่นตาตื่นใจครับวันนี้น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยปลากินอาหารหลังจากที่เงียบแบบนี้มาเป็น2 เดือนแล้วเงียบมากตอนนี้นะครับไม่ขึ้นกินมันหนาวอากาศหนาววันนี้น้ำน่าจะอุ่นขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ผมเติมน้ำเข้าไปนะครับตอนนี้มันแห้งครับอีกแล้วอีกแล้วใกล้ๆเลยครับปุ๊บปุ๊บเลยตัวนี้ก็ใหญ่ครับโอ้ยดูน้ำหางครับตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยครับตัวนี้น่าจะเป็นปลาบึกหรือไม่ก็เป็นปลาเผาะขึ้นมามีน้ำหางด้วยอากาศมันอุ่นขึ้นน้ำอุ่นขึ้นครับไขมันก็แตกตัวปลาก็เริ่มมากินอาหารแล้วนะครับก่อนหน้านี้สะสมไขมันไว้โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับมืดแล้วครับเข้าบ้านก่อนนะครับให้อาหารปลาก็ประมาณนี้ครับพอแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ